สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆเคยเป็นไหมเวลาที่แบบ เริ่มระบายสีแล้ว มันติดลม ระบายเสร็จไปแล้วภาพหนึ่งก็อยากระบายต่อ ซึ่งมันทำให้มาฟ้า หยิบ สมุดระบายสีที่มาฟ้าอยากจะระบายสองเล่ม นี้มา ซึ่งแบบว่าหยิบมาสองเล่มเพราะว่ายัง ยังเลือกไม่ถูกว่าจะระบาย เล่มไหนดีนะ แล้วก็ จะ มา flip through มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ซึ่งเป็นสมุดระบายสี เก่ามาก เล่มแรกๆที่มาฟ้าเริ่มสะสมนะ ซึ่งตอนนั้นน่ะก็อาศัย ร้าน Big Bad Wolf ซึ่งเป็นร้านหนังสือ International นะ เขาลดราคาหนักๆ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้น ก็จะได้มาในราคาไม่แพง ซึ่ง เล่มนี้นะคะ มันมีความพิเศษ เพราะว่า มันเป็นเล่มที่ ให้สีน้ำ ปากกาสีน้ำมาด้วยนะคะ ซึ่งมาฟ้าไม่ได้หยิบมา เป็น สมุดระบายสีน้ำ แต่จะระบายสีไม้ก็น่าจะได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วก็รูปภาพเนี่ยจะเป็น รูปภาพของ ศิลปิน ที่มีชื่อเสียงรูปภาพต่างๆนะ เดี๋ยวมาฟ้าจะมาเปิดให้ดู ซึ่งมาฟ้าชอบตรงที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่งภาพต่อหนึ่งแผ่น ทำให้เวลาระบายเนี่ยจะซึมก็ไม่มีปัญหานะ ไม่เสีย แล้วก็มาฟ้าก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้วว่าอันนี้เป็นชิ้นส่วนไหนของสมุดระบายสีเล่มนี้นะ มาฟ้าตัดมาเพื่อเอามารองเวลาระบายสีน้ำไม่ให้มัน ซึมนะ ซึ่งมันสามารถฉีกได้นะคะ เป็นแผ่นๆแบบนี้นะ กระดาษหนาพอสมควรไม่หนามาก คือสามารถฉีกได้เลยง่ายๆนะ อันนี้ก็ระบายด้วยปากกาสีน้ำที่เขาแถมให้มา กับเซตนะคะ พยายามจะระบายเลียนแบบ ภาพ ต้นฉบับ อันนี้ Sunflowers ของ Vincent Van Gogh นะ แต่ได้ออกมาแบบนี้นะคะทุกคน ก็จะมีภาพเยอะมากๆเลย แล้วก็ เป็นภาพ ของคนมีชื่อเสียงค่ะ ซึ่งเขาก็จะเขียนชื่อศิลปินไว้ด้วยนะ คือตอนนั้นน่ะเราเห็นว่ามันเป็นสมุดระบายสีที่แหวกแนวสำหรับมาฟ้านะ ก็เลย ซื้อมาแล้วก็ไม่แพง หลักร้อย นะคะ ซึ่งถ้าใช้สีน้ำก็คงจะต้องเป็นสีน้ำที่แบบ จริงๆมันก็เป็นสมุดระบายสีที่ออกแบบมาสำหรับปากกาสีน้ำที่แถมมาคือใช้สีน้ำแต่ต้องไม่แฉะมากนะ เพราะมันก็หนาแค่ระดับหนึ่งนะ ไม่ได้หนามากอะไรขนาดนั้นนะ ข้อดีคือหนึ่งหน้าต่อหนึ่งแผ่นจ้า แล้วก็เวลาที่เราระบายสีแต่ละรูปเนี่ย มันทำให้เราแบบได้เรียนรู้ทำความรู้จักกับศิลปินที่วาดรูป คือเราด้วยความอยากรู้อยากเห็นเราเวลาเราระบายอ่ะ เราก็จะต้องไปค้นประวัติข้อมูลของแต่ละรูป ซึ่งภาพที่มาฟ้ารู้สึกอยากจะระบายคืนนี้คือภาพนี้ค่ะ Girl with a Pearl Earring ซึ่งเป็นของโจฮันเนส วีเมีย ปี หนึ่งหกหกห้า คืออยากระบายภาพเนี้ย แต่อยากระบายด้วยแอลกอฮอล์ marker ซึ่งมาฟ้าไม่ถนัด พอไม่ถนัดก็แบบยังงงๆอยู่ว่าฉันจะเอาไว้ก่อนดีไหม เพราะว่าอ่าระบายสีวันนี้ชิ้นที่สองแล้วอยากอยากจะแบบอะไรที่แบบง่ายๆ แต่ในใจก็แบบเอ้ยอยากเล่นกับสีแอลกอฮอล์ marker แอลกอฮอล์คืนนี้นะ อยากจะจับ เพราะจริงๆถ้าเราแบบเออจริงๆมันเป็นสีที่ระบายเร็ว ระบายเร็วเร็วกว่าสีไม้ใช่ปะ ถ้าลงสีไม้คงใช้เวลานานมาก แต่ว่ามันก็ต้องมีความแม่นยำและความว่องไวนะในการใช้สี marker แล้วฟ้าก็ถือโอกาสเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมนะ ซึ่งด้านหลังของสมุดระบายสีเล่มเนี่ยก็จะแข็งมากเลยนะ มาฟ้าคิดว่าที่ได้มาในราคาถูก เพราะว่าน่าจะเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนโละหรือเปล่า แต่ถึงโละก็ยังเป็นสมุดระบายสีที่ดีนะ คือดูจากเว็บไซต์ e-glue book เนี่ย มีหนังสือดีๆดังๆหลายเล่มเลย นี่เขาก็บอกว่า Waterless Painting เออ ไอที่มาฟ้าเรียกว่าปากกาสีน้ำ จริงๆ เขาเรียกว่า Waterless Painting นะ The waterless paint brush in the this pack have been specially selected to create a whole range of different colors. Mix the pink and yellow to make orange or make green by mixing the yellow and the teal. Try out all the different combinations and explore the possibility. เขาก็ให้มาสีสีนะคะ ให้มาสีสีแล้วก็ให้เราแบบมาใช้จินตนาการผสมสีฝึกผสมสีเอาเองนะคะ เพื่อนๆที่สนใจสมุดระบายสีเล่มนี้ก็อาจจะต้องเสิร์ชชื่อสำนักพิมพ์หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ igloo books dot com นะ อ่ะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งที่มาฟ้าลังเลอยากจะระบายเพราะว่าก็ซื้อมานานเหมือนกัน แต่ยังระบายไม่เสร็จสักหน้านั่นก็คือเป็นเล่มที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก Cute and Creepy เป็นสมุดระบายสีที่มีความน่ารักแล้วก็น่ากลัวในเล่มเดียวกันนะ ของศิลปินคามิล่า เดริโกนะคะ ซึ่งกระดาษดีมาก อยากระบายเล่มนี้ เพราะว่ายังไม่เคยได้ระบายแนวนี้เลยนะ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะ จริงๆมีรีวิวบนอินเทอร์เน็ตค่อนข้างพอสมควรนะคะ ก็แนวน่ากลัวจริงๆก็มีเยอะนะ สมุดระบายสีอะ แต่อันนี้คือมันไม่น่ากลัวเกินไปอะ มาฟ้าแอบรู้สึกว่า เออ เนื้อกระดาษน่าจะเหมาะกับ marker ทีเดียวเลย แต่ว่ามันมีสองด้าน มีภาพสองด้าน ก็อาจจะต้องสละ ด้านใดด้านหนึ่งนะ นี่ระบายไปได้หน่อยหนึ่ง แต่ว่ารู้สึกไม่ได้ดังใจ ก็อาจจะ flip through คร่าวๆนะ เพราะว่าคลิปนี้เพื่อนๆอยากดูเต็มๆ <laughs> สามารถลองเสิร์ชหารีวิวได้ เป็นสมุดระบายสีที่ค่อนข้างดังทีเดียว มีคนทำรีวิวไว้เยอะ ปัจจุบันเขาก็ออกเล่มต่อๆมาแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าสองเล่มหรือสามเล่มมีเล่มมังกร อีกเล่มหนึ่งเป็นเงือกหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นเล่มแรกๆ คือเขาจะมีแรงเงาไฮไลท์มาให้เสร็จด้วยนะ ลายเส้นของเขา อันนี้ก็น่ารัก นี่ อันนี้เป็นภาพที่มาฟ้าอยากระบาย ไม่รู้ทำไมถึงดึงดูดภาพนี้นะ น้องผู้หญิงมีปีกที่หัวกับอีกา อันนี้ตลกดีคือเสน่ห์ของการระบายสีผู้ใหญ่นอกจากการระบายสีตัวมันเองแล้วอ่ะ ก็ภาพสวยๆน่ารักน่ารักจากสมุดเหล่านี้นี่แหละ อันนี้ก็น่าระบาย แต่ว่าดูลายเส้นเราก็น่าจะเวียนหัวเหมือนกัน มีความน่ารัก ภาพนี้เห็นคนระบายเยอะนะ เมดูซ่า ท้าทาย เพราะว่าเวลาเราเห็นงูอะ เรามักจะนึกถึงสีเขียวใช่ปะ เออ เราไม่อยากระบายเหมือนคนอื่น เราไม่อยากระบายสีเขียวนะ ประมาณนี้นะคะ คือ คือน่ารัก น่ากลัวนิดหน่อย ไม่น่ากลัวมาก ด้านหลังเนื้อกระดาษค่อนข้างดีมาก ดีงาม สมราคา จำราคาไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆ ก็เล่มนี้หาซื้อไม่ยากเลย Shopee ก็มีนะจ๊ะ ก็ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาฟ้าขอตัวไประบายสีนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้มาระบายสีผู้ใหญ่ได้มาเจอกิจกรรมที่ชอบ แล้วก็ได้มาเจอกัน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ หลับฝันดีนะคะทุกคน Good night ค่ะ